สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับเซลล์น้องรัตตินะคะ วันนี้นะคะน้องก็อยู่กับรถ Space Cab รุ่น S ค่ะ รุ่นนี้นะคะราคาจะอยู่ที่ 615,000 บาทนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นสีนี้นะคะ จ่ายเพิ่มค่าสีอีก 7,000 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ารุ่นนี้นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคายังไงนะคะ เดี๋ยวตามน้องมาดูได้เลยค่ะ ค่ะ กระจังหน้าของเรานะคะ รุ่น S ก็จะเป็นกระจังหน้าแบบ two-tone นะคะ สีดำพร้อมขีดสีบรอนซ์นะคะ รุ่นนี้นะคะ ดูนะคะโอ้โหไฟก็โฉบเฉี่ยวสวยงามมากๆเลยนะคะ ราคาก็ไม่แรงจัดไฟแนนซ์ก็ผ่านง่าย โปรก็แสนจะดีนะคะล้อนะคะจะเป็น ล้อกระทะนะคะ ขนาด 15 นิ้วนะคะ รุ่นนี้นะคะลูกค้านะคะสามารถไปติดตั้งเพิ่มเติมเปลี่ยนล้อแม็กพร้อมยางได้นะคะ โอ้ยสวยโดดเด่นขนาดนี้นะคะ ต้องรีบมาจับมาจองกันแล้วนะคะ ค่ะเรามาดูต่อที่ภายในรุ่นนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเชิญเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะ นี่ มาพร้อมนะคะ วิทยุแบบ 2 ดินค่ะ รุ่นนี้นะคะสามารถนะคะ เชื่อมต่อ USB หรือชาร์จแบตผ่านหน้ารถหรือว่าจะ ฟังเป็น MP3 เป็นสายพ่วงได้นะคะ แล้วก็แอร์ของเราเย็นฉ่ำสุดๆเลยนะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบ 6 สปีดนะคะ คุณลูกค้านะคะ หากสนใจโปรนี้นะคะ น้องจัดโปรเด็ดเด็ดมากๆ คือดาวน์แค่ 890 บาทเท่านั้นนะคะ รีบมาจับมาจองกันนะคะ เหลือโปรนี้ ไม่กี่คันแล้วนะคะ เชิญเลยค่ะ รีบมาเลยนะคะ หากใครสนใจโปรนี้อยู่นะคะ ก็สามารถติดต่อเซลล์น้องลัตตินะคะ ได้เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามเพจ ISUZU Muangnon ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ